สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ซ่องพ่อเกาะแม่เกาะปะตีนฮักอีสานบ้านเฮาสิมาแกงหน่อไม้ให้เบิ่งนำกันกินนำกันหลังจากห่างเหินกันมานานเนาะลูกหลานเนาะ อ้าวนี่ดิต้มแล้วหน่อไม้เฮาก็สิขัวหรือสิรวนซะก่อน นี่หน่อไม้ถุง มื้อนี้มาเฮ็ดมันอ้าว นี่มาพริกตำแล้วพริกเครื่องแกงนี่ล่ะมีหัวหอม เกลือแล้วก็พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ ตามลงไปปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะนี่ หัวตะไคร้โอ้ย <coughs> โอ้ยคันคอ นี่พริกสดลูกโดด ก็ต้องลงนำกัน <coughs> หน่อมะอื้อ ไอ้ตู หน่วยหน่อยมัน ก็ว่าว่าว่าล้วนใส่กันเนี่ยนี่ ตัวนี้มันน้ำยานางเฮานี่ หลังจากเอขอตำแล้วนี่ เอกินแล้วก็ตัดละมันอยู่พุ่น ว่างมาตำๆก็บ่ยาวปิดอยู่เนาะบ่มีหมามีไก่ดอก ถ้าอยู่โคกอยู่ป่าเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ ลูกหลานเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนบ่เนาะ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อหน่อไม้ถุงเฮ็ดไว้ตั้งแต่ช่วงมันได้หลายพุ่นล่ะ จังว่าเฮาก็สิเอาซุ่มนี่ลง อ้าวนี่ เฮาสิเอาผักใส่บาดเอาเอาตัวเป็นหน่วยมันซะก่อนมันจั่งสิสุกทันกันเนาะลูกเนาะ มะอื้อหน่อยหรือว่าบักฟักทองหน่อยน่ะเฮาเอาใส่ พอสุกเฮาก็จั่งเอาดอกเพิ่นใส่ นี่ เฮ็ดจั่งซี้คือกันอยู่บ่ลูกหลาน เห็นผักอีตู่เก็บมาแต่ไร่แต่นาเฮาก็ความงามก็บ่มีดอกแต่ว่า มันปลอดสารปลอดหยังเนาะลูกหลานเนาะโอ้ยควร <coughs> ดังไฟดังฟืนแนวนี่ล่ะ มาไร่มานาเฮาเฮ็ดไร่มัน รอบนี้ก็แล้วดอกห่างเหินกับลูกกับหลานคิดฮอดคิดฮอด อย่าจุถิ่มกลางว่างเคิงเด้อฮักตลอดเด้อลูกหลานเด้อติดตามให้แหน่ ช่องแม่กอพ่อถินฮักอีสานบ้านเฮาแล้วก็ช่องฮักอีสานบ้านเฮายามเพิ่นมาเฮาก็รวมโตกัน เพราะว่าลูกหลานก็ไปทำหน้าที่คือกันน่ะทางพู้น เฮ็ดการเฮ็ดงานเอาเอาผักตัวนี้ลงบาดโอ้ยดอกมะอื้อ นี่
แกงหน่อมะอื้อ
บ่เน้นความ ความงามดอกเน้นความปลอดภัย ไร้สารเคมี กินลงไปก็สำบายใจสำบายท้อง กลืนความแซ่บความนัวบ่เครือบ่ขาดบ่คือหยังเอา คิดแต่ว่า แซ่บคักๆโลดนั่นนะลูกหลาน เฮาสิรวนใส่กันให้ยุบแล้วเราก็จั่งเอาน้ำยานางลง อื้อแต่แซ่บพะโล้เว้ย พ่อใหญ่เราทำงานอยู่พุ่น ปีใหม่ก็ผ่านพ้นไปแล้วเหลือแต่สงกรานต์บาดนี้ ประเพณีอีสานบ้านเฮาก็เรื่อยๆไป บุญบุญเดือนสี่ บุญผะเหวดแห่ผะเหวดเข้าเมือง เออไฟลูกดีหลายเว้ยเอาเอาน้ำยานางใส่บาดนี้ หม้อร้อยปีร้อยกว่าปียังยังอยู่นี่ เอ้ย อ้าวเปิดเบิ่งนำกันโอ้ หม้อเดือดเป็นตาแซ่บหลายพุเขียวอุ้มทุ่ม น้ำเหนียวเหนียว ยานางเฮาเนาะเอาซีมเบิ่ง โอ้ยรสชาติพอดีเอาลูก นะ อ่าจักหน่อยเดี๋ยวไปตูใส่ อย่าลูกหลานเนี่ยกินข้าวง่ายนำกันเด้อข้าวง่ายก็คือข้าวเที่ยงหั่นล่ะภาษา กลางภาษาไทยเฮา ทางอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวง่ายข้าวง่ายนี่คือยามเที่ยง อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อพ่อใหญ่มากินข้าวเด้อ อืม ปุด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 เลย มามามา ล้างมือกินข้าว เออ ลูกหลานเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อยู่ชลบุรีอยู่เมืองนอก แต่ยามเที่ยงก็กินข้าวเที่ยงข้าวหยังเบิ่งแม่ใหญ่กอพ่อตีนในอีสานบ้านเฮาเด้อ ติดตามเบิ่งบรรยากาศทั้งพ่อทั้งแม่เฮาจังซี่ล่ะทั้งอีสานบ้านเฮา อืม แต่โบราณโบราณเฮาก็จังซี่ล่ะ ปิดไปก่อนจะข้าว ลมพัดหนีล่ะ อ๋อ ความแซ่บความนัวก็ได้เอาไปตู้ลงบาดนี้ หอมๆนำกัน โอ้ แกสิย่อไปได้บานพาไปแต่ละ สิโยนผ้ามาให้แม่นั่น ดีจังหาต้นผ้าเลยแม่
อ้าวกินนำกันผู้ละถ้วยไปเลย
เอาเอาดีดี โอ้ยถุงไม่รุ่มก็บ่เป็นหยังดอก เอาผิดอยู่ เอาซ้อนมา นี่ผักแวน ผักแวนเก็บมาแต่สาหลุมหน้าเฮา นี่กับแกงหน่อไม้เออ นี่ผักติ้ว เดี๋ยวไปซุปหนังมื้อแลง เออ เอามาเอามาซ้อน ขี้หนังบ่เดี๋ยวนี้
อืม
รีบเขาใส่ละ เด้อมากินน้ำกันเด้อลูกหลานเด้อ
เนี่ยที่เขาข้างๆจัง
อ่า อืม เที่ยงขวดมันแค่นี้ก็แล้วลูกหลานเลย โอ้ยมือคือบ่งามแท้ ล้างมือก่อน อืม แซ่บ เดี๋ยวก็แวน
แซ่บแซ่บแซ่บไม่พอแล้วเขียวแล้ววันนี้เราจะ
ตาหอดเลย
หอมตัวแกงเนี่ยใหม่ๆหอมใบยี่ตู
อืม
เมื่อกี้เนี่ยใส่กันแต่น้อยเก็บแล้วก็เกี่ยวลวกมุก มุกจะไปตองเกลือโหยจังมุก โอ้ยจำนานเย็นแน่อืม อืม เขากีใหม่หนังว่าให้ไปหับลูก กีหนังว่ากับหนังกล้วยกีบ่คือกันเด้ หนังว่ากีใหม่ๆเปล่าหับลูก หนังกล้วยต้องปล่อยเย็นซะก่อน
มันจะลูกโดดหลายอยู่
อืม โอ้ยคือมันดำคือเจ้าของเด้ เขาสอนมาอยู่หรอ
นี่อ่างเอาตัว
หอมผักแวน แกงมาใหม่
ฮะ หนังพี่น้อง
ก็ที่มันดำหนังกับหนังดำก็ลูกเป็นเจ้าของเขากีก็จะขาวอยู่
หนังอร่อย
โอ้ นี่ก็เป็นหำเอา
ทางฝีมือการจีหนังไม่ถึง
ตักไป
บ่ทันอันนั้นหยังเลย
เออสิกินเองหรอกนะ
เอาไปกินมาเนี่ยตรง
ยึดหรอกผม
กินแม่งสุด
เนี่ยได้เนี่ยเห็ดเนี่ย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเบิด
สร้างเปิด
เฮ็ดบ่เป็นตาจมเลย
มันจะจมให้ไผของมันเห็ดบ่เป็น ลูกพ่อแม่สั่งสอนบ่พวกเขาว่า
มา เรียกพ่อแม่พี่น้องเลย สุขทุกคน กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ แกงหน่อไม้กับผักแหวนโอ้มันก็สุดยอดแล้ว อืม
ถึงตอนหัวเข่าก็จะเห็น ตัวกินก็ไปใส่
ให้บอกว่าไง
นี่แกงหน่อไม้ใส่หนังให้เพื่อนพี่น้องเบิ่ง
พี่ไม่ที่จีจ้างให้กินเนี่ย กินนี่ อืมหนวดแวน ว้าย เดี๋ยวมัน แซ่บ เขานั่งตำก็ไปเป็นไข่เป็นขาไปอ่ะ เขาก็ซื้อฝากเขาก็เลย ว่า
อืม ของหวานก็หวานสมมงตา
ม่วงป่า
ของสมก็สม
ไปรู้เขาจีหนัง อืม
อันนั้นมันที่หนังพี่น้อง
เอาแวน
หนังมองข้อ
อืม อืม เธอตื้อบดีปะนะ
อืม
ให้เอาสวนมือไปทางไหนเหรอ มันหลักสวนเนี่ย
ก็ตัวเขาลงเขา
อืม
นี่ทำให้เราบายหนัง
สกปรกก็จะว่า
ที่หนังพี่น้อง
เงื่อนยอมจะแต่จะจะแต่หน่อยพวกนี้น้ำกัน อืม ทำใหม่ไหมวะ
อยู่หน้าบ้านเราเราเลย น้องใหม่ก็มีเลยครับ
ไม่กู
คนมันฮดแบบมันก็กินแกงหน่อไม้สด
เขาเห็นบริสารใส่สารยังไง เขาบอกหลานที่เขากัน ดึง เขาหนีผมเขาตำ คนคนเนี้ย
คือเก่าพี่น้อง โอ้
บอกมืออื้อ
ตัว
เอาบ่ซั้น
บ่ที่ใหม่ๆ
แกงหน่อไม้จะมาเออไม่ขอเอาแกงแกง
ดอกมันก็มือหน่อย เพิ่นจะว่ามันจะเขียดให้กินให้เบิ่งนำกัน อืม ยามใบไม้ร่น เมื่อวานดอกกระเจียวก็เกิดไฟไหม้ป่าว่ะ
งานนี่นะมันเป็นจริงพี่น้อง ย่ำแหงย่ำเหนื่อยนะไฟไหม้ป่า หาขุดเบาหากระปอมซึ่งมันไฟไหม้ป่า
อืมไงมันจะใส่บัดนี้
ผมหาขุดมาโอ้
โอ้ ปลาหัว หอมมือหน่อยเฮาหยำพอ อืม วงจรชีวิตแต่ละปี เออแซ่บหลายลูกหลานนี่แห้ง
ทำงานอ่อนๆพี่น้อง
ฟังมีหินกินผักเผ็ดจะตั้งปลาย
ที่เป็นผู้หน้า
กินบ่เรียบร้อยคุณนายสิตกเตียง อืม กินก่อนแล้วก็แล้วสิกิน ทุกนี้แม่งทุกผู้ทุกคนเลยลูกหลานเด้อ พอกันคลิปใหม่ มื้ออื่นจะอ้อมเกียรติหรือมื้อไหนล่ะจะอ้อมเกียรติให้เบิ่งให้กินนำกันอยู่เกียรติหน่อย ไม่ก็เริ่มติดตามส่องแม่ขอปฏินาอีสานบ้านเฮามีความสุขความเจริญพอกันคลิปใหม่จ้า
สวัสดีจ้า